ในออฟฟิศหรูใจกลางเมือง แม่บ้านธรรมดาคนหนึ่ง เดินเช็ดโต๊ะเงียบๆไม่มีใครชายตามอง แต่ในวันที่ลูกค้าต่างชาติเข้ามา และทั้งบริษัทตกอยู่ในความตึงเครียด เธอกลับเอ่ยคำเพียงไม่กี่คำที่ทำให้ทุกคนช็อก ไม่มีใครรู้ว่า ผู้หญิงคนนี้ มีอดีตซ่อนอยู่มากกว่าที่เห็น คำพูดเพียงประโยคเดียวของเธอ ไม่เพียงเปลี่ยนมุมมองของทั้งออฟฟิศแต่เปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล เรื่องราวนี้ จะทำให้คุณไม่กล้ามองใครแค่จากชุดที่เขาใส่อีกต่อไป เสียงรองเท้ากระทบพื้นหินอ่อนในล็อบบี้ดังก้องในยามเช้า แม่บ้านคนใหม่เดินเข้ามาในออฟฟิศอย่างเงียบเชียบ เธอใส่ยูนิฟอร์มเรียบง่ายผูกผ้ากันเปื้อนสีซีด สายตาหลบเลี่ยงไม่สบตาใคร กลิ่นกาแฟลอยฟุ้งทั่วพื้นที่ทำงาน เสียงพนักงานพูดคุยสลับเสียงแป้นพิมพ์ที เธอก้มหน้าเช็ดโต๊ะเคลื่อนไหวเบาและแม่นยำ ไม่มีใครสังเกตเธอเป็นพิเศษ เธอคือคนที่ไม่มีใครสนใจในออฟฟิศระดับเอลิทแห่งนี้ ในมุมหนึ่งของห้องประชุม มีเสียงชายต่างชาติพูดภาษาฝรั่งเศสอย่างเคร่งเครียด ไม่มีใครในทีมเข้าใจสิ่งที่เขาพูด ผู้จัดการชายพยายามใช้ Google แปลแต่ก็ยังสื่อสารไม่ได้ อารมณ์ตึงเครียดปกคลุมห้อง ทุกคนเริ่มกระวนกระวาย เสียงฝรั่งเศสยังคงพ่นออกมาเร็วขึ้นหนักขึ้น น้ำเสียงของชายคนนั้นเริ่มแสดงความไม่พอใจ แม่บ้านยืนอยู่เงียบๆข้างประตู มือยังถือผ้าเช็ดโต๊ะ เธอกัดริมฝีปากลังเลก่อนจะเปล่งเสียงเบาออกมา X U S S M O I Monsieur Vous cherchez le dossier du projet N E S T C พอทุกเสียงในห้องเงียบกริบทันที สายตาทุกคู่หันมาที่เธออย่างตกตะลึง ผู้จัดการเบิกตากว้างเหมือนเห็นภาพลวงตา แม่บ้านพูดฝรั่งเศสได้อย่างชัดถ้อยชัดคำ น้ำเสียงนุ่มนวลสำเนียงแป้ราวกับเจ้าของภาษา ชายฝรั่งเศสยิ้มกว้างทันทีราวกับพบความหวัง เขารีบตอบกลับเธอด้วยประโยคยาวเหยียด เธอฟังอย่างตั้งใจก่อนพยักหน้า เข้าใจค่ะเดี๋ยวดิฉันจะจัดเอกสารให้ เธอเดินไปที่แฟ้มเอกสารหยิบเอกสารชุดหนึ่ง ส่งให้ชายคนนั้นด้วยมือที่นิ่งและสุภาพ เขากล่าวขอบคุณรัว ฮ่าฮ่า แล้วเดินออกจากห้องไปด้วยสีหน้าพึงพอใจ ความเงียบยังปกคลุมห้อง ทุกคนจ้องมองเธอเหมือนเพิ่งเห็นเธอเป็นคนครั้งแรก คุณพูดฝรั่งเศสได้ ผู้จัดการถามเสียงสั่น แม่บ้านยิ้มเล็กน้อย เคยเรียนค่ะดิฉันจบเอกภาษาฝรั่งเศสจากมหาวิทยาลัยในปารีส อากาศในห้องประชุมแน่นขนาด เหมือนแรงดันจากคำตอบของเธอระเบิดใส่ความคิดทุกคน ผู้ช่วยผู้จัดการวางแก้วกาแฟลงแรงเกินไปน้ำกระเด็นเลอะโต๊ะ ไม่มีใครแม้แต่คนเดียวที่รู้ว่าแม่บ้านคนนี้มีอดีตแบบนั้น เธอกลายเป็นศูนย์กลางของออฟฟิศในทันที จากผู้หญิงเงียบๆที่ทุกคนมองข้าม เสียงหนึ่งดังขึ้นจากมุมห้อง ถ้าคุณมีความสามารถขนาดนี้ ทำไมถึงมาเป็นแม่บ้าน เธอนิ่งไปครู่หนึ่ง แววตาสะท้อนความเจ็บลึกบางอย่าง เธอสูดหายใจเข้าเบา ฮ่าฮ่า และเอ่ยคำตอบที่ไม่มีใครคาดคิด เพราะครั้งหนึ่ง ฉันไว้ใจผิด ทั้งห้องเงียบกริบอีกครั้ง เธอมองไปรอบๆด้วยสายตาที่ไม่หลบอีกต่อไป ในสายตานั้นมีทั้งความอดทนความภาคภูมิ และเศษเสี้ยวของอดีตที่ถูกกลืนไปกับกาลเวลา แสงแดดยามสายส่องผ่านกระจกบานใหญ่ กระทบใบหน้าของเธอ เผยให้เห็นรอยยิ้มบางๆที่ซ่อนบางสิ่งไว้มากมายในนั้น ไม่มีใครในห้องกล้าถามอะไรต่อ ความเงียบที่เกิดขึ้นไม่ใช่เพราะตกใจอีกต่อไป แต่มันคือความเกรงใจ และความละอายที่เคยมองคนเพียงเปลือกนอก แม่บ้านคนเดิม กลายเป็นบุคคลที่ไม่มีใครกล้ามองข้ามอีกแล้ว ผู้จัดการชายเดินเข้ามาใกล้เธอ เสียงของเขานุ่มลงผิดจากก่อนหน้า คุณ มีเวลาคุยไหมครับ เธอพยักหน้าอย่างสงบ ก่อนจะวางผ้าเช็ดโต๊ะลงข้างตัว แล้วเดินตามเขาไปยังห้องทำงานใหญ่สุดของบริษัท ระหว่างทาง สายตาทุกคู่มองตามเธอ เหมือนเพิ่งได้เห็นเธอในมุมใหม่ หญิงสาวเดินด้วยท่าทีมั่นคง ขณะที่หัวใจเต้นช้าอย่างสงบ ราวกับรู้ดีว่านี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ นี่คือเวลาของเธอ เวลาที่โลกหยุดมองผ่าน และเริ่มฟังสิ่งที่เธอมีจะพูด เมื่อประตูห้องผู้จัดการปิดลง เธอหันกลับมา สายตาของเธอเต็มไปด้วยแรงศรัทธาในตัวเอง ไม่มีอีกแล้วผู้หญิงที่ยอมก้มหน้าเพราะอดีต ไม่มีอีกแล้วแม่บ้านที่หลบมุมเงียบในสำนักงาน เธอไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป และโลกก็จะไม่กล้ามองเธอแบบเดิมอีกเลย เสียงนาฬิกาบนผนังห้องทำงานเดินต่อไปช้า ฮ่าฮ่า บรรยากาศในห้องเงียบแต่เปี่ยมไปด้วยแรงกดดันบางอย่างที่ซ่อนอยู่ ผู้จัดการนั่งลงหลังโต๊ะ เขาประสานมือแน่นบนแฟ้มเอกสาร มองเธอด้วยแววตาที่ต่างจากเดิมอย่างสิ้นเชิง ไม่ใช่สายตาของคนที่มองแม่บ้าน แต่คือสายตาของคนที่กำลังเห็นทรัพยากรล้ำค่า คุณช่วยบริษัทไว้วันนี้ เสียงเขานุ่มสุภาพกว่าที่เคยได้ยิน เธอยืนนิ่งไม่อวดดีไม่ถ่อมตัว เพียงแค่สงบนิ่งเหมือนน้ำในบ่อที่ลึก รอให้โลกตัดสินใจว่าจะวางใจหรือไม่ ผมอยากขอให้คุณทำงานกับทีมบริหาร เขาพูดอย่างชัดถ้อยชัดคำ สายตานิ่งไม่หลบ เธอขมวดคิ้วเล็กน้อย คำพูดนั้นไม่ใช่สิ่งที่เธอคาดไว้ แต่ก็ไม่ใช่สิ่งที่แปลกเกินคาด คุณแน่ใจหรือคะ น้ำเสียงของเธอเรียบ แต่มีแรงสั่นสะเทือนลึก ฮ่าฮ่า เพียงเพราะฉันพูดฝรั่งเศสได้ครั้งเดียว คุณจะให้ฉันเปลี่ยนสถานะ ผู้จัดการยิ้มบาง ไม่ใช่เพราะคุณพูดฝรั่งเศส แต่เพราะคุณทำในสิ่งที่พนักงานระดับสูงทำไม่ได้ คุณกล้าเผชิญหน้ากล้าพูด ในเวลาที่ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะขยับ ห้องทั้งห้องเงียบงัน เสียงลมหายใจของเธอชัดเจน หัวใจเต้นแรงแต่มั่นคง อดีตวิชาภาษาฝรั่งเศสจากมหาวิทยาลัยในปารีส ความผิดพลาดที่ทำให้เธอต้องล้ม ทุกอย่างย้อนกลับมารวมกันในจุดนี้ จุดที่เธอต้องเลือกอีกครั้ง เธอเดินไปนั่งตรงข้ามผู้จัดการ หลังตรงแววตานิ่ง ก่อนจะเอ่ยคำสั้นๆที่เปลี่ยนทุกอย่างในชีวิตเธอ ตกลงคะ เธอตอบ ด้วยเสียงที่ไม่ใช่ของแม่บ้าน แต่เป็นของผู้หญิงที่พร้อมยืนด้วยขาของตัวเองอีกครั้ง บนเวทีที่เธอเคยถูกผลักตกลงมา ชีวิตของเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เมื่อเธอกล่าวคำว่าตกลง ผู้จัดการยิ้มอย่างพึงพอใจ เขาหยิบแฟ้มหนึ่งจากลิ้นชัก เปิดหน้าแรกชี้ให้เธออ่านรายละเอียด ตำแหน่งใหม่ ผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายต่างประเทศ ดูแลลูกค้าฝรั่งเศสและประสานงานกับคู่ค้าทั่วยุโรป เธอมองตัวอักษรบนกระดาษ หัวใจเต้นแรงเหมือนวันที่เธอจบการศึกษาจากปารีส วันนั้นเธอมีความฝัน วันนี้เธอเริ่มมีโอกาสได้ฝันอีกครั้ง เธอรับแฟ้มมาถือไว้แน่น เหมือนเป็นรางวัลของความอดทน และของขวัญที่กลับมาช้า แต่ยังไม่สายเกินไป เมื่อเธอเดินออกจากห้องผู้จัดการ พนักงานทั้งออฟฟิศมองเธออีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ด้วยความสงสัย ไม่ใช่ด้วยความดูถูก แต่เป็นสายตาที่เต็มไปด้วยคำถามและความเคารพ มีเสียงกระซิบเบา ฮ่าฮ่า เธอเป็นใครกันแน่ ทำไมถึงเก่งขนาดนี้ เธอไม่ได้ตอบใคร เพียงแค่ยิ้มบางๆ และเดินตรงไปยังล็อกเกอร์ของแม่บ้าน เธอถอดผ้ากันเปื้อนพับไว้อย่างเรียบร้อย วางไว้ในช่องเก็บของที่เคยใช้ทุกวัน เหมือนวางอดีตลงอย่างเงียบงัน มืออีกข้างหยิบเสื้อเชิ้ตสีขาวพับเรียบ เธอสวมเสื้อใหม่ ก้าวออกจากห้องนั้นด้วยชุดของผู้บริหารคนใหม่ โลกที่เคยมองเธอด้วยสายตาเดิมกำลังเปลี่ยนไป และเธอก็ไม่ใช่ผู้หญิงคนเดิมอีกแล้ว เพราะบางครั้ง ความสามารถที่แท้จริง ไม่จำเป็นต้องแสดงด้วยเสียงดัง แค่รอจังหวะที่ใช่ แล้วปล่อยให้มันพูดแทนทุกสิ่ง และจังหวะของเธอ เพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น เธอก้าวเข้าสู่ห้องประชุมอีกครั้ง ครั้งนี้ไม่ใช่เพื่อเช็ดโต๊ะหรือเก็บแก้วกาแฟ แต่เพื่อเข้าร่วมในฐานะผู้นำเสนอ ผู้บริหารจากฝรั่งเศสนั่งอยู่ด้านใน ชายคนเดิมที่เคยพูดอย่างเร่งรีบและไม่พอใจ หันมาเห็นเธอแล้วชะงักไปเล็กน้อย ก่อนจะยิ้มอย่างจริงใจ เธอพยักหน้าให้เขา สายตาสื่อสารโดยไม่ต้องพูดคำใด ก่อนเธอจะเดินไปยังหัวโต๊ะ เปิดโน้ตบุ๊กและเชื่อมภาพขึ้นจอใหญ่ Bonjour messieurs เตอิสริอาริยุสดีเอทริซีเอตวี เสียงของเธอชัดเจน มั่นคง ไม่มีความลังเลหลงเหลือ ทั้งห้องเงียบสนิท ไม่มีใครคาดคิดว่าแม่บ้านเมื่อวาน จะกลายเป็นคนเปิดการประชุมในวันนี้ เธอนำเสนอข้อมูลอย่างคล่องแคล่ว อธิบายตัวเลขวิเคราะห์การตลาด แปลทุกคำให้ชัดเจนทั้งฝรั่งเศสและไทย เธอกำลังก้าวข้ามเส้นที่คนอื่นขีดไว้ให้ และวาดเส้นของตัวเองขึ้นใหม่อย่างสง่างาม ชายฝรั่งเศสพยักหน้า พูดขึ้นเบาๆระหว่างการประชุม Elle est exceptionnelle เธอไม่ตอบกลับในทันที แต่ในแววตาเต็มไปด้วยคำขอบคุณ เมื่อการประชุมจบลง เสียงปรบมือดังขึ้นในห้อง เธอยืนรับไว้ด้วยท่าทางสงบนิ่ง คนทั้งออฟฟิศที่เคยมองข้าม ต่างยืนขึ้นและมองเธอด้วยแววตาใหม่ บางคนยังอึ้งบางคนยิ้มบางคนเบือนหน้าเพราะละอาย แต่ไม่มีใครไม่รู้จักเธออีกต่อไป เธอเก็บของเงียบๆเดินออกจากห้อง ไม่พูดอะไรเกินจำเป็น เพราะความจริงได้พูดแทนเธอทั้งหมดแล้ว บนโต๊ะเล็กหน้าห้อง มีผ้ากันเปื้อนพับวางไว้อย่างเรียบร้อย พร้อมโน้ตใบหนึ่งเขียนไว้ว่า ขอบคุณสำหรับโอกาส เธอหันกลับมามองอีกครั้ง แล้วยิ้มให้ตัวเองในกระจกบานใหญ่หน้าล็อบบี้ ภาพผู้หญิงคนหนึ่งสะท้อนอยู่ ไม่ใช่แม่บ้านอีกต่อไป แต่คือผู้หญิงที่เอาชนะทุกคำดูถูก และลุกขึ้นมาด้วยความสามารถแท้จริงในตัวเธอเอง เธอก้าวออกจากออฟฟิศ ลมหายใจของเธอลึกและเต็มปอด อากาศเย็นเบาๆปะทะผิวหน้า แสงแดดตอนบ่ายคล้ายอบอุ่นกว่าทุกวันที่เคยผ่านมา เสียงรถบนถนนเสียงผู้คนเดินผ่าน เธอไม่ได้ยินมันดังเท่าเสียงหัวใจตัวเอง เสียงของความภาคภูมิ เสียงของคนที่ได้ลุกขึ้นอีกครั้ง เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา มีข้อความหลายสิบข้อความจากเพื่อนเก่า จากคนในออฟฟิศ จากคนที่เคยมองข้ามเธอ เธอเป็นใครกันแน่ ขอโทษที่ไม่เคยรู้จักคุณจริงๆ คุณคือแรงบันดาลใจของวันนี้ เธอยิ้มบาง ฮ่าฮ่า ไม่ได้ยิ้มเพราะคำชม แต่ยิ้ม เพราะเธอรู้ว่า เธอไม่ได้เป็นแรงบันดาลใจของใคร เธอแค่ได้เป็นตัวเองอีกครั้ง สายลมพัดปลายผมของเธอเบา ฮ่าฮ่า ภาพอดีตผุดขึ้นในหัว วันที่เธอเดินออกจากสนามบินในปารีส วันที่ความฝันแตกสลาย วันที่ไม่มีใครยื่นมือให้เธอ เธอจำได้หมด แต่มันไม่เจ็บอีกต่อไป เพราะวันนี้ เธอสร้างวันใหม่ได้แล้ว ก้าวต่อไปของเธอจะไม่เหมือนเดิม มันจะไม่เงียบ ไม่หลบมุม และไม่ยอมให้ใครตีค่าจากเสื้อผ้าที่เธอสวมอีกต่อไป เธอหยุดยืนตรงหัวมุมถนน มองขึ้นไปยังตึกสูงที่เธอเคยเป็นแค่เงาเล็กๆใต้แสงไฟ แต่วันนี้ เธอรู้แล้วว่าแสงไฟไม่ได้มีไว้สำหรับคนที่รอ แต่มันมีไว้สำหรับคนที่กล้าก้าวเข้าไปหา และเธอได้ก้าวเข้าไปแล้ว เต็มหัวใจ เต็มศักดิ์ศรี ในแบบของเธอเอง เสียงลมพัดผ่านเบา ฮ่าฮ่า เธอหลับตาลง ยืนนิ่งอยู่ตรงหัวมุมถนน ปล่อยให้ทุกอย่างรอบตัวเคลื่อนไหวไปช้า ฮ่าฮ่า รถเมล์จอดที่ป้ายตรงหน้า ผู้คนขึ้นลงวุ่นวาย แต่เธอกลับรู้สึกสงบ เหมือนโลกภายในของเธอหยุดไหว มือถือในมือสั่นเบา ฮ่าฮ่า สายเข้าใหม่จากหมายเลขที่เธอไม่ได้บันทึกไว้ เธอลังเลเล็กน้อยก่อนกดรับสาย เสียงปลายสายเป็นเสียงผู้หญิง เสียงที่เธอจำได้แม่นยำ มาดามโคลด คุณหายไปไหนมาหลายปี เธอชะงัก ชื่อที่ไม่มีใครเรียกมานานแสนนาน ชื่อที่เคยเป็นตัวตนของเธอในปารีส เราเพิ่งเห็นข่าวเรื่องคุณที่บริษัทในไทย สถานทูตกำลังตามหาแปลภาษาฝรั่งเศสที่เข้าใจธุรกิจ และเข้าใจหัวใจมนุษย์ เธอเงียบไปครู่หนึ่ง หัวใจเต้นแรง แต่คราวนี้ไม่ใช่เพราะความกลัว เธอมองภาพสะท้อนของตัวเองในกระจกร้านกาแฟ ผู้หญิงที่ยืนอยู่ตรงนั้น ไม่ได้เป็นแค่แม่บ้าน ไม่ได้เป็นแค่ผู้ช่วยผู้จัดการ แต่คือตัวเธอ ทั้งในอดีตและอนาคต เธอยิ้มเล็ก ฮ่าฮ่า แล้วตอบกลับด้วยน้ำเสียงมั่นใจ ฉันพร้อมแล้วค่ะ มือของเธอกำโทรศัพท์ไว้แน่น ขณะที่แววตาเธอเปล่งประกาย เพราะบางครั้ง จุดเริ่มต้นของชีวิต อาจไม่ได้มาจากโอกาสที่คนอื่นให้ แต่มาจากวันที่เรากล้า ลุกขึ้นและมองเห็นคุณค่าในตัวเองอีกครั้ง และสำหรับเธอ วันนั้น คือวันนี้ แสงแดดยามเย็นทอดเงาทาบลงบนพื้นกระเบื้องสีขาว เธอเดินกลับมายังมุมเล็กๆที่เคยนั่งพัก ตรงนั้นคือจุดเริ่มต้น ที่ไม่มีใครเคยมองเห็น วันนี้ ผู้จัดการส่งอีเมลประกาศแต่งตั้งเธอเป็น หัวหน้าฝ่ายประสานงานต่างประเทศ จากแม่บ้านในมุมมืด สู่ผู้หญิงที่ยืนอยู่กลางแสงไฟ ทุกก้าวของเธอไม่ได้มาเพราะโชค แต่มาจากศักดิ์ศรีความรู้และหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ ขณะเธอเก็บของในล็อกเกอร์เก่า มีเด็กฝึกงานคนหนึ่งเดินเข้ามาหา พี่คะหนูอยากเป็นเหมือนพี่บ้าง เธอยิ้ม แล้วพูดเบา ฮ่าฮ่า อย่าเป็นเหมือนพี่ จงเป็นในสิ่งที่ดีที่สุดของตัวเอง จากนั้นเธอก็เดินออกจากห้อง แสงแดดสุดท้ายของวันส่องผ่านกระจกใส จับต้องใบหน้าเธออย่างนุ่มนวล เธอก้าวผ่านประตูออฟฟิศด้วยหัวใจที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เธอไม่ได้แค่พิสูจน์ให้คนอื่นเห็นว่าเธอมีค่า แต่เธอพิสูจน์ให้ตัวเองรู้ว่า เธอไม่เคยไร้ค่าเลยตั้งแต่ต้น ไม่ว่าชีวิตจะเคยพาเราตกต่ำแค่ไหน โอกาสยังรอเราเสมอ ขอแค่เรากล้าลุกขึ้นอีกครั้ง เพราะความรู้ความดีและความอดทน จะไม่มีวันหายไป แม้ถูกซ่อนอยู่ในเงามืด และวันหนึ่ง มันจะพาเรากลับมายืน อย่างงดงามกว่าที่เคยเป็น จบบริบูรณ์